ให้พวกเรายกพระคัมภีร์ของเราขึ้นมา แล้วพูดด้วยความเชื่อร่วมกันดังนี้ นี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า
นี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า
นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
นี่คือพระวจนะศักดิ์สิทธิ์
นี่คือพระวจนะศักดิ์สิทธิ์
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้าจะได้รับ
ข้าพเจ้าจะได้รับ
จากสวรรค์
จากสวรรค์
จากพระวิญญาณของพระเจ้า
จากพระวิญญาณของพระเจ้า
ข้าพเจ้าจะได้รับความสว่าง
ข้าพเจ้าจะได้รับความ
ความรู้และความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ
ความรู้และความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ
ชีวิตข้าพเจ้าจะเปลี่ยนแปลง
ชีวิตข้าพเจ้าจะเปลี่ยนแปลง
และไม่เหมือนเดิมเลย
และไม่เหมือนเดิมเลย
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
เอเมน เอาละครับ เรากำลังศึกษาข้อพระคัมภีร์ในพระธรรมเล่มไหนอยู่ สดุดีเก่งมากนะครับ บทที่ ยี่สิบห้า สัปดาห์ที่แล้วเราศึกษาข้อที่เก้า ดังนั้นสัปดาห์นี้เราศึกษาข้อที่ สิบ นะครับ สดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สิบ ผู้เขียนสดุดีได้กล่าวไว้ว่าพระมันคาทั้งสิ้นของพระเจ้าเป็นความรักมั่นคงและความสัตย์จริงแก่บรรดาผู้ที่รักษาพันธสัญญาและบรรดาพระโอวาทของพระองค์ หากพวกเราเจอแล้วนะครับ ผมอยากจะให้พวกเรา พูดด้วยกัน อ่านข้อพระคัมภีร์นี้ดังๆด้วยกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ พระมันคาทั้งสิ้นของพระเจ้า
พระมันคาทั้งสิ้นของพระเจ้า
เป็นความรักมั่นคง
เป็นความรักมั่นคง
และความสัตย์จริง
และความจริง
แก่บรรดา
แก่บรรดา
ผู้ที่รักษาพันธสัญญา
ผู้ที่รักษาพันธสัญญา
และบรรดาพระโอวาทของพระองค์
และบรรดาพระโอวาทของพระองค์
พี่น้องครับ เราได้เรียนมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ถึงความรักมั่นคงของพระเจ้า คำว่าความรักมั่นคงของพระเจ้านั้นหมายถึงพระเมตตา หมายถึงพระกรุณา เรารู้ว่าสิ่งดีๆที่เราได้ได้รับในชีวิตของเราไม่ได้มาจากการประพฤติดีของเราเอง ความรอดเป็นต้น เราไม่ได้รอดเพราะการประพฤติดี แต่เรารอดเพราะพระคุณเพราะความเชื่อ เป็นพระกรุณาของพระเจ้าเป็นพระเมตตาของพระองค์ เราได้เห็นนะครับตลอด ในพระกิตติคุณ หลายต่อหลายคนที่ได้รับการรักษา ก่อนที่เขาจะรับการรักษา เขาไม่ได้เรียกร้อง การตอบสนองตามการกระทำดีของเขา เขาไม่ได้เรียกร้องให้ดูว่าเขาเป็นคนดีขนาดไหน คุณจะเห็นว่าพวกฟาริสี ไม่ได้รับการรักษา ทั้งๆที่เขาอวดความดีของเขา แต่คนที่รับการรักษาคือคนที่ร้องหาพระเมตตา คนเหล่านั้นจะร้องว่า พระเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์เถิด แล้วคุณจะพบว่าไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรมาคนเหล่านี้จะได้รับการรักษา ดังนั้นสิ่งใดๆก็ตามที่คุณจะได้รับจากพระเจ้า ไม่ได้มาจากการกระทำดีของคุณ แต่มาจากพระกรุณา มาจากพระเมตตา มาจากพระคุณ และสิ่งเหล่านี้คือสิ่งดีๆ ที่พระเจ้าได้ประทานให้โดยไม่คิดมูลค่า เวลาเราไปซื้อของเราไม่สามารถไปหยิบของมาเป็นของเราเองได้เพราะมันมีมูลค่าอยู่ เราต้องจ่ายและซื้อมา เอเมนสิ่งต่างๆมีมูลค่านะครับ และมูลค่าเหล่านั้นสูงเกินกว่าที่การประพฤติดีของเราจะซื้อมาได้ ความรอดเป็นต้น แพงมากจนคุณไม่สามารถเอาการประพฤติดีคุณไปซื้อมาได้ แต่พระเยซูคริสต์ได้ซื้อมาให้กับคุณพระองค์ซื้อด้วยชีวิตของพระองค์เอง การรักษาก็เช่นเดียวกันพระเยซูคริสต์ได้แบกเอาโรคทั้งสิ้นไปไว้ที่กายของพระองค์บนไม้กางเขนพระองค์ต้องสิ้นพระชนเพื่อให้เราทั้งหลายได้รับการรักษา ดังนั้นสิ่งต่างๆที่เราจะต้องการในวันนี้ ก็จะเป็นแบบเดียวกัน เรารับเพราะความรักมั่นคงของพระองค์เรารับเพราะเป็นพระเมตตาของพระองค์เอเมน ดังนั้นถ้าคุณต้องการอะไรในวันนี้ ขอให้เรามองอย่างถูกต้องอย่ามองไปที่ตัวเราเองแต่ให้มองไปที่พระองค์มองไปที่ความรักมั่นคงของพระองค์นะครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่าพระมันคาทั้งสิ้นของพระเจ้าเป็นความรักมั่นคงและความสัตย์จริง คำว่าพระมันคาหมายถึงทางนะครับ ทางของพระเจ้าเป็นความรักมั่นคงและความสัตย์จริง ผมมีคำถามนะครับขอถามอีกครั้งหนึ่งทางของพระเจ้าเป็นอะไรนะครับ
ความรักมั่นคงและความสัตย์จริง
ความรักพระมันคาหรือทางทั้งสิ้นของพระเจ้า ทางทั้งสิ้นหมายถึงทางทั้งหมดนะฮะ นั่นหมายถึงหนทางที่พระเจ้าปฏิบัติต่อคุณ จะเป็นไปด้วย ความรักมั่นคงและความจริง หลายคนมองดูพระเจ้านะครับเป็นผู้ที่พิพากษาที่โหดร้ายที่ใจแข็งกระด้าง เวลาเราเห็นใครทำผิดเรามักจะพูดว่าไงระวังนะพระเจ้าจะลงโทษ <laughs> เราเหมือนกับเราพูดแทนพระองค์เฉยเลยเนี่ยทำแบบนี้ไม่เชื่อฟังแบบนี้ไม่เชื่อฟังผู้นำพระเจ้าจะลงโทษ โดยมากเรามักจะเอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเราเอง โดยมากผู้นำเนี่ยตัวดี เนี่ยกระด้างกระเดือง แสดงว่าจิตใจเนี่ย มันจะต้องมีความขมขื่นมีรากขมขื่นอยู่ข้างในเนี่ยมาจากการไม่เชื่อฟังผู้นำพระเจ้าจะเล่นงานพระเจ้าจะตีสอนพระเจ้าจะลงโทษ ทุกครั้งที่เรากล่าวพระนามของพระองค์เนี่ยเรากำลังทำผิดนะ พระคัมภีร์บอกว่าอย่านำพระนามของพระองค์ไปใช้อย่างไม่ถูกต้อง แต่ทุกครั้งที่เราเสนอภาพของพระเจ้าเราเสนออย่างไม่ถูกต้อง นั่นไม่ใช่ทางของพระองค์ในการปฏิบัติต่อเราพระคัมภีร์ได้บอกกับเราเอาไว้ว่า พระองค์มิได้ทรงปฏิบัติต่อเราตามความผิดบาปของเรา ถ้าพระองค์จะปฏิบัติต่อเราตามความผิดบาปของเราพวกเราลงนรกหมดเลยนะครับเนี่ย แต่เป็นเพราะพวกเราเนี่ยปลายทางคือนรก และเพราะพระองค์ไม่ปฏิบัติต่อเราตามความผิดบาปของเราจึงทรงให้พระบุตรของพระองค์มาสิ้นพระชนเพื่อพวกเรา เอเมน ดังนั้นให้เรามองภาพใหม่แทนที่เราจะมองว่าพระเจ้าจะเล่นงาน ให้เรามองทางของพระองค์ทางของพระองค์คือความรักมั่นคงและความสัตย์จริง เรารู้ว่าความสัตย์จริงก็คือความจริงนั่นเอง และในยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเจ็ดก็บอกไว้ว่าพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงทางของพระเจ้าคือทางที่เป็นไปตามพระวจนะถ้าคุณต้องการเดินตามทางของพระเจ้าคุณสามารถทำได้ คุณไม่ต้องไปอธิษฐานขอพระเจ้าให้ตาคุณมองเห็นทางพิเศษหรืออะไร การเดินทางของพระเจ้าคือการเดินตามพระวจนะของพระองค์ ถ้าคุณไม่ประพฤติตามพระวจนะของพระองค์คุณก็ไม่ได้อยู่บนทางของพระองค์แล้วทางที่พระเจ้าปฏิบัติต่อคุณก็เช่นเดียวกัน จะเป็นไปตามพระวจนะของพระองค์อย่างพระคัมภีร์บอกกับเรานะครับ ถ้าเราสารภาพบาป พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปทั้งสิ้นให้กับเราและพระองค์จะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งปวงและนี่คือพระมรรคาของพระองค์นี่คือทางของพระองค์แต่หลายคนไม่เชื่อในทางของพระองค์ เพราะหลังจากที่อธิษฐานไปแล้วตัวเองยังไม่รู้สึกดีขึ้น ทำไมตัวเองยังไม่รู้สึกดีขึ้นเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเมื่อตัวเองทำผิดเวลาไปขอโทษคนอื่นมักจะโดนปฏิเสธ มนุษย์จะไม่ยกโทษให้กับคุณง่ายมนุษย์จะต้องขอแก้แค้นคุณก่อนมนุษย์ต้องขอให้เห็นความพินาศของคุณก่อน แล้วถึงอาจจะพิจารณายกโทษให้ในภายหลัง ดังนั้นเวลาเราเคยชินแบบเนี้ย แล้วเรามาอธิษฐานพระเจ้าลูกทำพลาด เรื่องนั้นเรื่องนี้ ลูกอยากจะขอพระองค์ทรงยกโทษให้กับลูกด้วยพอเราอธิษฐานเสร็จเรานึกถึงคนต่างๆมากมายที่ไม่เคยยกโทษให้กับเรา และความรู้สึกเราก็รู้สึกแย่เราคิดว่าพระเจ้าจะยิ่งกว่านั้นสักเพียงไรพี่น้องครับเวลาเราพูดถึงคำว่ายิ่งกว่านั้นสักเพียงไรพระคัมภีร์จะใช้กับพระเจ้าในด้านดี หากท่านทั้งหลายผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของท่านยิ่งกว่านั้นสักเพียงไรพระบิดาของท่านจะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ เห็นไหมครับถ้าเราจะใช้ยิ่งกว่านั้นเกี่ยวกับพระเจ้านั่นจะเป็นด้านบวกด้านที่ดีด้านที่เป็นความรักมั่นคงกับคุณ ดังนั้นทางของพระเจ้าจะไม่เหมือนทางของมนุษย์ ทางของพระเจ้านั้นสูง พระคัมภีร์บอกฟ้าสวรรค์อยู่เหนือแผ่นดินฉันใดทางของพระองค์ความคิดของพระองค์ก็สูงกว่าฉันนั้น ดังนั้น หลายคนคิดว่าพระเจ้าเหมือนกับมนุษย์ พระเจ้าต้องเล่นงานพระเจ้าต้องพิพากษางั้นสิ่งแรกที่หลุดปากออกมา ก็คือพระเจ้าจะตีสอนพระเจ้าจะเล่นงาน พระคัมภีร์บอกกับเราไว้ว่ายังไงครับในสองโครินธ์บทที่ห้า พระคัมภีร์บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นแล้วข้อต่อๆมาได้บอกไว้ว่าพระเจ้าได้ประทานพันธกิจให้กับพวกเรา รู้ไหมว่าคุณเนี่ยมีพันธกิจ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปพิมพ์นามบัตรแต่คุณมีพันธกิจ พันธกิจมีให้กับทุกคนที่อยู่ในพระคริสต์ หากคุณถูกสร้างใหม่แล้วคุณมีพันธกิจแล้วนั่นคือพันธกิจการคืนดีกัน แล้วไม่ได้ขอให้เราไปคืนดีกับคนอื่นนะครับ พระคัมภีร์ได้ขอให้เราคืนดีกันกับพระเจ้า